ค่ะ
โอ้หนี้ตั้ง1 ล้านนะฮะก็ไม่น้อยนะครับในยุคนี้ด้วยนะหาเงินยากลำบากมากๆเลยนะครับ
ฟังข่าวไหมคะ เดี๋ยวเปิดข่าวให้ฟังนะ <laughs>
ก็อาจจะเป็นที่ว่า ใช้คำว่าดวงไม่ดีแล้วกันไปเจอ
ฟังข่าวหรือว่าฟังละครดี
จังหวะที่ ไม่รู้ว่าคืองานของพี่มันเหมือนกับทุกอย่างมันจะราบรื่นมาตลอดนะฮะมันคือแบบดีลงานมาเป็นรับซื้อของมีเงินไปซื้อมาขายได้กำไรที่ได้ฟังเมื่อกี้ก็เป็นตัวเลขที่ก็ต้องบอกว่างดงามนะสำหรับอาชีพเนี้ยก็คือแบบถ้ามันได้เต็มเต็มเนื้อเนื้อเนี่ยก็คือสบาย
สวัสดีค่ะ
เป็นจ็อบๆไปใช่ไหมฮะแล้วก็มีเครือข่ายที่แบบทำกันมาหลายปีอะไรแบบนี้
สวัสดีตอนเช้าวันที่ 26 ตุลาคม 2567 นะคะ
ดวงไม่ดี เนาะไปเจอจังหวะนั้นพอดี
ค่ะ
พ่อนอนอยู่ตรงนี
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่ผมรู้สึกว่า
้ พ่อดื่มนมแล
มันใกล้ๆใจก็มีเรื่องของลูกชายที่ดวงไม่ดีที่ขับรถไปชนเนาะแล้วต้องนอนติดเตียงตั้ง 10 กว่าปีแล้วอ่ะแล้วพี่ยังดูแลเขาถึงทุกวันนี้
้ว พ่อดื่มนมแล้ ว ดื่มนมทานกล้วยทานยาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ต้องบอกว่าอันนี้คือเป็นคุณแม่ ที่แบบสมบูรณ์แบบจิตใจดีมากๆนะฮะก็
ยกขึ้นมาดิยกขึ้นมาสวัสดีค่ะ
ถ้าให้เปรียบเสมือนจิตใจของพี่นวลก็
สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อดื่มนมทานกล้วยทานยาเรียบร้อยแล้ว เก่งมากๆเลย
จิตใจของพี่นวลผมก็ คิดว่าเปรียบเสมือน
อันนี้พ่อนอนพักผ่อน
ไม้รู้ไหมฮะว่ามาจากไหน
อุ้ยพ่อ เอ็นไปทางนู้นเยอะจัง เอ็นบางนี้นะ
ไม่ได้มาจากโรงงาน
ขยับบางนี้
มาจากดวงจันทร์
เจ็บไหมเจ็บไหม
มันมาจากดวงใจของผม
โอเคพ่อชูสองนิ้วด้วย โอ้โห เก่งจัง
เข้ากันไหมเนี่ย
จะได้ยินเสียงทีวีนะคะเปิดทีวีนะคะ
ให้ดูให้ดูพ่อดูพ่อ
อุ้ยพี่สวนปฏิพัฒน์มาแล้ว สวัสดีค่ะ
<laughs> ให้ดูพ่อให้ดูพ่อ
พี่สวนปฏิพัฒน์สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะ
อะไรไม่มี
ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะ
ไปไม่ได้
ก็ให้กำลังใจครับให้กำลังใจครับ
<laughs>
อุ้ยใครมาด้วยเนี่ย เอ้ย ขอบคุณค่ะ
พี่วอนคะฟังนะคะคือพี่ติ๊กฟังตั้งแต่แรกเลยนะเข้าใจว่า
สวัสดีค่ะ
กรรมเทพเนี่ย แผงสอนผิด
ขอบคุณคุณใบหม่อนรักพ่อแม่นะคะให้หัวใจส้มมา
เขาพยายามที่จะเอาเพื่อนพี่ แต่พี่
อุ้ย
<laughs>
ก็จะพยายามเอาเขา
พี่สวนปฏิพัฒน์ก็ให้หัวใจส้มด้วย
มาสวนทางกัน
ขอบคุณค่ะ
ใช่กันตั้งแต่บนสะพานลอยอ่ะ
ขอบคุณคุณป้อใบหม่อนนะคะให้หัวใจส้มขอบคุณค่ะ
แล้วพี่ชอบแต่เขาชอบเพื่อนพี่แต่เพื่อนพี่มีแฟนแต่พี่ก็โอเคชอบเขาเขาก็โอเคคบกันไปก็โอเคคบกันไปนะแต่ปิ๊งแรกของเขาไม่ใช่พี่
ขอบคุณพี่ใบหม่อนนะคะ ใบหม่อนรักพ่อแม่ขอบคุณค่ะ ให้กุหลาบมาเยอะเลย
พระแผงสอนผิด พออยู่กันไปแล้วเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
พี่ก็ไม่รู้ว่าอีโนอีเน่ว่าเขาจะทำงานไหมเขาจะอะไรไหมเขา
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
กลับกลายเป็นลูกที่แบบว่าเป็นลูกของทายาทที่แบบว่ามี
สวัสดีค่ะ
จะสั่นสะเทือนหน่อยนะคะ
เงินมีทองกินกงสีทีนี้พี่ก็อยากลากเขาออกมา
ไม่มีขาตั้งกล้อง
ให้มาทำงานกับพี่เป็นสร้างครอบครัวแต่พี่เข้าใจว่าตอนที่พี่ลากมาเนี่ยเขาอยู่แสนที่จะสุขสบายนอนดูทีวีเล่นหวยแต่ปรากฏพี่ลากเขามาเป็นกรรมก
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
<chuckles>
ร
สวัสดีค่ะ
พ่อนอนพักผ่อนนะคะ
ใจ
ขอบคุณที่เข้าจอเข้าใจให้นะคะ 3,000
พี่เข้าใจไหมเขาทำไม่ได้ เขาเคยเป็นลูกคุณหนูเขาจู่ๆเนี่ยพี่ไปเริ่มมาอยู่กับพี่เป็นกรรมกรนะเป็นช่างก่อสร้างอะไรเนี่ยเขาตกใจพี่เข้าใจไหมผู้ชายที่ไหนเนี่ยเขาจะรับไม่ได้อันนี้นะแล้วเขาเคยสำอางมาเคยอะไรอย่างนี้มา
เอ้ยไม่ใช่ พูดผิด 377 ใจขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมชมนะคะขอบคุณมากค่ะ อุ้ยพ่อนั่งมานี
สวัสดีค่ะ
ก็เปลี่ยนรูปแบ่บเขาไง
สวัสดีทุก user ค่ะสวัสดีค่ะ
ทีนี้เขาก็อยู่กับพี่ไม่ได้ เพราะตั้งแต่แรกก็อยู่ไม่ได้
พ่อนั่งมานี้
นั่นโอเคขอบคุณที่พี่ยังมีลูกกับเขาสองคนนะคะแต่
<chuckles>
เออมันถ่ายพ่ออยู่
พี่ต้องไม่โทษ กรรมและเวรของเราพี่ต้องไม่โทษพี่ต้องขอบคุณนะว่าวันนี้ณวันนี้
สวัสดีค่ะ
พี่มีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ได้เพราะลูกคนนี้ที่ไม่สบาย พี่เข้าใจจิตใจพี่เลยว่าพี่ทุกวันนี้สู้
โอ้ ขอบคุณกุหลาบค่ะ
เพื่อลูกคนนี้ ถ้าพี่เป็นอะไรไปเนี่ยลูกคนนี้จะอยู่ไม่ได้
ชูสองนิ้วด้วยโอ้โหชูสองนิ้วด้วย
พี่ต้อง
ขอบคุณค่ะ
ยก
ขอบคุณกุหลาบค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดูมั่นคงพูดจาเหมือนกับผู้นำเพราะว่าพี่เนี่ยเป็นผู้นำที่ลูกคนนี้
โอ้ บรรลุเป้ายังใกล้แล้วใกล้บรรลุเป้าแล้ว
มือสั่นๆหน่อยนะคะ
นอกจากเด็กชายคนนี้
ขอบคุณคุณป้อใบหม่อนค่ะ
ที่ลูกเป็นสามีของพี่จริงไหมคะ ถ้าลูกคนนี้เป็นอะไรไปจิ๊กทายได้เลยว่าณวันนี้ชีวิตพี่อาจจะเปลี่ยนแปลงหมดเลยพี่อาจจะเป็นไม่เป็นผู้เป็นคนแล้วไม่รู้ไปทางไหนหนี้สินก็ติดฉันไม่อยากรักตัวเองแล้วไม่มีอะไรยึด
<chuckles> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ